สวัสดีค่ะเหล่าสมาชิกของ JoinAndCoin เจอกันทุกครั้งกับส้มนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับดีๆ มาฝากกันทั้งเรื่องของสุขภาพการดูแลตัวเองนะคะ รวมไปถึงสินค้าดีๆของ JoinAndCoin ที่นำมาฝากเราสมาชิกเหมือนเดิมค่ะเอาละค่ะวันนี้มีเรื่องอะไรมาฝากกันโอ้ตายแล้ว วันนี้แต่งหน้าเป๊ะขนาดนี้ไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะคะ อีกหนึ่งตัวช่วยในการแต่งหน้าให้เร็ว และให้มีประสิทธิภาพวันนี้ต้องยกให้หลอดนี้หลอดเดียวจบเลยค่ะ ลิฟ ไวท์ ไดมอนด์ ดี ดี ครีม อ้าว งงไหมแต่ก่อนเนี่ยเราจะได้ยินคำว่า บี บี ครีม หรือ ซี ซี ครีม แล้วสมัยนี้เนี่ยทำไมถึงมี ดี ดี ครีม มาได้อย่างไร เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสำหรับคนที่เริ่มต้นในการแต่งหน้า หรือแต่งหน้าไม่เป็น หรือแต่งหน้าเป็นแล้วรู้สึกว่าขั้นตอนในการแต่งหน้าในการบำรุงผิวอุตละมันยุ่งยากจังเลยค่ะคุณผู้ชมอ่ะเอาอย่างนี้วันนี้เรื่องของการแต่งหน้าเราจะลดทอนขั้นตอนทุกอย่างให้มันสั้นลงในการบำรุงผิวเอาง่ายๆเลยนะ พูดอย่างนี้ก่อนการแต่งหน้าให้สวยและให้ perfect เนี่ยนะคะคุณผู้ชมแน่นอนเราต้องมีครีมบำรุงดีๆถูกไหมไม่งั้นเนี่ยจะแต่งหน้าไม่ติดหน้ามันก็จะแห้งเกรอะกรังหน้ามันก็จะเหมือนแบบขาดความชุ่มชื้นนะคะซึ่งส้มเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจในการล้างหน้ามากพอเราอาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้วสะอาดแล้วเนี่ยครีมบำรุงผิวต้องถึงซึ่งครีมบำรุงผิวเนี่ยนะคะในการที่เราจะใช้บอกเลยว่าของอย่างส้มสมัยก่อนเนี่ยนะส้มมีหลายขั้นตอนมากมีโทนเนอร์มีอะไรบ้างมีน้ำตบอ่ะมีเซรั่มมี whitening ถูกไหมแล้วก็มีครีมกันแดดมีรองพื้นแล้วก็มี base ค่ะซึ่งกี่อย่างอะที่ส้มพูดมาคือนับประมาณเกินห้านิ้วอะค่ะคุณผู้ชมแต่วันนี้จะบอกว่าสิ่งที่ส้มพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอยู่ในหลอดนี้หลอดเดียวเลยโอ้ยจะบอกเลยว่าเป็นสินค้าของคุณวิกกี้ค่ะแล้วคนบอกโอ้แต่ละลิฟไวเนี่ยคุ้นจังเลยอ่ะแน่นอนนะคะเป็นสินค้าของนักแสดงแล้วก็ดาราชื่อดังที่วันนี้เธอบอกว่าคือเธออยู่วงการมานานแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหการทำงานเยอะๆเนี่ยแล้วบางทีมันต้องแต่งหน้าเยอะๆแล้วหน้ามันเยิ้มเธอก็เลยคิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเป็น ดี ดี ครีมแบบขั้นเทพแบบเกรดพรีเมียมเลยนะวันนี้มีสองสีค่ะที่ถืออยู่คือสีสำหรับผิวขาวนะคะสีศูนย์หนึ่ง Ivory นั่นเองค่ะนี่เป็นรองพื้นนะคือมันเป็นเรียกว่าเป็นรองพื้นถ้าเราพูดเป็นคำจำกัดความคือรองพื้นแต่มีส่วนประกอบอื่นๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่เป็นรองพื้นที่อย่างส้มเป็นคนหนึ่งที่แบบออกกองเยอะแล้วต้องการพวกครีมกันแดดวันนี้ค่ะ Ivory เนี่ยนะคะมีทั้งรองพื้นแล้วก็สารกันแดดอยู่ในตัวเองด้วยนะซึ่ง เอส พี เอฟ เนี่ยห้าสิบ พี เอ บวกบวกเลยเอาเป็นว่าตัดไปเลยครีมกันแดดไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่าอยู่ในตัวนี้แล้วแน่นอนว่านอกจากมีรองพื้นแล้วมีครีมกันแดดแล้วนะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องหนาแน่ๆเลยอะไม่จ้ะเนื้อบางเบามากนะคะบางเบาเมื่อกี้ส้มลองนะนี่เนียนกริบแบบไปกับผิวเลยคุณผู้ชมมันซึมได้ง่ายมากแล้วที่สำคัญโอ้แต่ละหน้าจะหนืดไหม มันไม่เหนียวเนอะหนะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือทั้งเรียบเนียนคือบางคนนะจะถามว่าอ้าวแล้วสมมุติว่าเราทาดีดีครีมของคุณวิกกี้หรือของ ลิฟไวแล้วเนี่ยเราต้องมีแป้งโปะหรือเปล่าบางทีไม่จำเป็นแต่บางคนบอกว่าเออเราชอบแบบความเป๊ะก็เอาแป้งเนี่ยนะคะตบอีกรอบก็ได้ทีนี้พูดถึงเรื่องของความเกลี่ยง่ายความบางเบาแล้วเขาบอกว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ค่ะคุณผู้ชมที่มีส่วนผสมที่ส้มบอกไปว่าเอาดีดีครีมทำไมเนี่ยเราจะต้องมีรองพื้นอีกไหมต้องต้องมีครีมกันแดดอีกไหมต้องมีครีมบำรุงอีกไหมไม่จำเป็นแล้วนะคะเพราะว่าหลอดเดียวจบค่ะมีทั้งรองพื้นมีทั้งเบสมีทั้งครีมกันแดดมีทั้งสารบำรุงโอ้แม่เจ้า เยอะมากแล้วมีผงนะคะเขาบอกว่าเป็นผงเพชรแท้บริสุทธิ์ด้วยที่อยู่ในดีดีครีมหลอดนี้แหละคือเขาบอกว่าผงเพชรแท้เนี่ยจะเหมือนเป็นปอเหมือนเกราะป้องกันที่แบบเหมือนป้องกันหน้าของเราระหว่างวันไม่ให้มันเยิ้มแต่ให้มันเป๊ะแล้วยังมีสารบำรุงแล้วที่สำคัญยังมีเรื่องของการต่อต้านพวกรังสีแสงแดดนะคะแล้วก็มลภาวะต่างๆด้วยหูสุดยอดมากอะด้วยนวัตกรรมของเขาและส่วนผสมต่างๆเนี่ยนะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติอีกหลากหลายชนิดที่ถนอมผิวได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วยกันคุณผู้ชมคือไม่ได้แค่แบบชั่วโมงสองชั่วโมงนะจ๊ะดีดีครีมของคุณวิกกี้เนี่ยดูแลผิวได้ถึงสิบสองชั่วโมงด้วยกันเอาจริงอย่างส้มทำงานทั้งวัน สิบสอง ชั่วโมงคือเพียงพอแล้วนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าแล้วหลักๆเนี่ยนะคะ ลิฟไวท์ ไดมอนด์ ดีดีครีมช่วยเรื่องอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะช่วยปรับผิวให้สม่ำเสมอให้มันเรียบเนียนแน่นอนว่าพอสมมุติอย่างส้มเป็นคนหนึ่งที่ผิวคล้ำใช่ป่ะวันเนี้ย ส้มเลือก ivory แต่จริงๆแล้วเนี่ยส้มจะใช้สองสีเลยนะซึ่ง ที่หยิบมาเนี่ยนะคะวันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูแต่ว่ามีหลอดหนึ่งให้ดูเป็นสีศูนย์หนึ่งเนาะแต่อีกกล่องหนึ่งที่อยู่ทางด้านในคือสีเบจค่ะสีศูนย์สองถ้าเราอยากแต่งหน้าให้ professional ช่างแต่งหน้าคุณแม่อ้อมสุธาสินีของ เจ ซี ที วี เขาแนะนำเลยนะว่าเอ้าแต่งหน้าให้ professional เนี่ยต้องมีสองสีนั่นคือรองพื้นซึ่งรองพื้นเดี๋ยวนี้บางคนบอกว่ามันยากไปเราก็เลยเอาดีดีครีมเนี่ยที่มีสองสีแบบนี้มาใช้ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมไว้สำหรับตัวไหนสีเข้มเราก็เป็นเฉดได้หรือสำหรับใครที่ผิวคล้ำมากก็ใช้ใช้สีนี้ในการรองพื้นได้เลยพูดถึงความเกลี่ยง่ายความกระจ่างใสและความสม่ำเสมอแล้วเนี่ยนะคะดีดีครีมของ ลิฟ ไวท์ ไดมอนด์ บอกเลยว่าผ่านค่ะแล้วนอกจากนี้ก็คือว่ามันยังติดทนนานมากคุณผู้ชมเมื่อกี้ เอาฟอกกี้ฉีดนะจะบอกเลยเฮ้ยมันไม่หลุดเลยอ่ะมันเหมือนมันซึมเข้าไปใต้ผิวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญคนที่มีปัญหารูขุมขนกว้างหน้าไม่ค่อยกระชับสักเท่าไหร่ตัวนี้ยังสามารถอำพรางรูขุมขนได้เป็นอย่างดีแบบเหมือนสนิทเหมือนแบบเหมือนหน้าเราเนียนกริบเลยเหมือนเราไปแบบยิง ไอ พี แอล มาเลยค่ะแล้วนอกจากนี้ยังเหมือนเป็นเกราะในการป้องกันผิวถนอมผิวและชะลอการเสื่อมของเซลล์หรือว่าช่วยของ anti aging ได้ได้ดีอีกด้วยง่ายๆเลยฉะนั้นวันนี้บอกเลยทุกปัญหาผิวหลอดนี้หลอดเดียวจบนะคะใช้ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตบีบแล้วลองให้ดูอีกนิดนึงดีกว่าเพราะส้มลองมาแล้วก่อนเข้ารายการไม่ต้องใช้เยอะนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าดีดีครีมของคุณวิกกี้เนี่ยเขาเข้มข้นมากถ้าให้ดีนะเราบีบเท่าเม็ดถั่วเขียวก่อนก็ได้แล้วเกลี่ยให้เท่าใบหน้าแล้วนี่คุณผู้ชมดูนะ พอเราเกลี่ยใช่ปะ มันเนียนมาเลยอะเห็นปะ มันกลิบแบบคือเหมือนเราไม่ได้ทาค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจริงๆแล้วเราทา ดี ดี ครีมของ ลิฟ ไวท์ ไดมอนด์ ฉะนั้นวันนี้ส้มว่าคุณผู้หญิงคะเคล็ดลับดีๆในการแต่งหน้าให้สวยไม่ต้องแต่งหน้าเยอะแล้ว ไม่ต้องแต่งหน้าวอกๆ ไม่ต้องทาหน้าหนาๆ แค่มีหลอดนี้หลอดเดียวรับรองว่าเกิดแน่ๆ ใช้ทุกเช้านะคะ คุณผู้ชมก่อนแต่งหน้ารับรองว่าติดใจหนุ่มๆต้องร้องอุ๊ยตายแล้ววันนี้ใช้ครีมอะไรมา บอกต่อเข้าไปเลยค่ะว่า ลิฟ ไวท์ ไดมอนด์ ดี ดี ครีม ค่ะ วันนี้มี สอง สีนะคะ มีสีศูนย์หนึ่งคือ Ivory แล้วก็สีศูนย์สองสำหรับสีเบจก็คือคนที่มีผิว สอง สี หรือว่าคนที่ผิวอาขาวปานกลางนั่นเองค่ะ สนใจสั่งซื้อได้เลย สอง ช่องทาง หนึ่ง แอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะ อย่าลืมกดดาวน์โหลดก่อนด้วยนะ และ สอง ตรงไป เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายค่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้วเสียดายจังเลย ไว้ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะล้างหน้าเราแต่งหน้ามาให้ดูนะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ